ครับ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้ทีมงานมีลาบไก่บ้านนะครับ สูตรกวกบ ใส่ผงชูรสก่อนเลย คั่วก่อนคือบอกกระเทียมใช่ไหม
ไปแล้ว
นะครับสูตรลวนนะครับ วันนี้ลาบไก่บ้านนะครับ ต้มไก่บ้านนะครับ ต้มไก่บ้านรอทีมงานเพียรลูกกันนะครับ นี่ครับนี่ครับ ต้มไก่บ้านนะฮะไข่ใบมะกรูดครับพี่น้อง ตะไคร้ใบมะกรูดข่านะกินกับลาบนะครับ เป็นกะละมังนะครับ มีมะเขือ ยอดผักติ้วใบบักตูมนะครับ เดี๋ยวลุงอันจะไปเก็บ ยอดสะเดามาอีกสักหน่อย
น้อยมันต้องขัดตั้งแต่น้อยๆดิ
ทีมงานครบเหมือนเดิมครับลาบไก่กับต้มไก่นะครับ
มันเป็นแค่แต่ดันมา
ทีมงานเพจลุงอั๋น
หมอจะ
ปรุงยัง
หมอเลี้ยงมื้อนี้ต้องขัดตั้งแต่
ฮะ
ปรุงยัง
น้อย
อันไหน
ลุงอั๋นนะครับ เอ๊ะนะครับเสร็จแล้วก็ต้องไปบ้านครับลาบไก่บ้านครับพี่น้องครับ
โอ้ยบ่ฮู้
แซ่บๆตอนนี้กำลัง
บ่ได้กดติดตามกดหยังเนาะ
งุกงวยอยู่กับ
บ่ฮู้เรื่อง
กำลังจะติดตามเพจลุงอั๋นนะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะครับกดปุ่มมือด้วยนี่ครับ ผักเป็นสวนเลย ต้มไก่บ้านนะครับ วันนี้ไม่เผ็ดจะตาสามกินไม่ได้แล้วก็ลาบไก่บ้านครับ สูตรกอกอบกับทีมงานเพจลุงอั๋นที่เก่าเลยพี่น้องเอ้ยมาเด้อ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 
เดี๋ยวจะปักกระตูมาทันมี
ผักกระตูมมีแล้วนี่ไงผักตูม อันนี้เขาเอิ้นผักตูม
ปักกระตูมาทันมี
เหลือแต่ผักกระตูแล้วเดี๋ยวประตู ครับ
เชื่อคุณ
มันเฮาบ่มาซ่า
นักร้องก็มากินด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีเวทีขึ้น
อ่ะ
กอกอบกูแก้วนะครับ
บ่ถ้าอื่นเขามา
เสนากันนะครับ
ถ้าอื่นเขามา
แล้วก็
ทางไหนมา
ตาลานะครับ
โอ้ยกูหามา
คือเก่าครับกับทีมงานครับ
มือว่าอยาก
แมงมันแมงมัน
มาเด้อมากินน้ำกันครับมาซุ่มมาน้ำกันครับ
ก้อยไปซอยมือเรื่องมือน่ะ
มื้อนั้นมันลงกัน
เจ้าไปวะ
จวดขนาดเลยเหมือนเนี่ย
กูเทไก่เป็นโลเลยมื้อนั้นน่ะ
ฮะ
เนี่ยบักแมงมันเนี่ย
กูว่าไปว่าแล้วงานหรอก
เออ
ฮะ
ให้บ่จูว่าไปว่าแล้วงานบ่
บ่กินเดี๋ยว
ก็แล้วแต่
บ่มีผู้กิน
แต่ว่าปลาสอยมี อืม
บ่มีผู้กินกับเทไก่หรอกเนี่ยบักมีตำแหน่งหยังลูก
นะ
มาพี่น้อง
เจ้าหน้า คน
นี่คน
คน
เอาลองซดต้มไก่
นะละ
บ่มีตัง
ก่อน
นี่คนซื่อๆนี่คนกินของ
นะ ตั้งบ่ตั้งกระซังแต่ว่า
เออแซ่บครับ แล้วก็ นี่ครับ
ทำตามหน้าที่แค่นั้นจบ
ลาบไก่บ้าน
อันนี้คนบ่มีตัง
โอ้ยตักบากนั่น แกตัว
ยืน
ตามกับปลาแหลกบอง
ยี่แปดถึงยี่สิบเก้าไปยังทำจำมือผิดวะ
ยืนก็ไป
อืม
ยี่แปดถึงยี่สิบเก้า
ครับผม แล้วก็
ว่าจำมือผิดวะ
ลาบผักติ้ว
ไก่หันละ ปลาปลา
อันนี้มันเป็นแมงมันบ่นี่แมง
บ้าน
นั่น
มันภาคเหนืออันบ่นี่
นั่น
โอ้ย
ยอดไว้ก่อน
โอ้ย
แซ่บเลย
เต้ไก่กิน
ครับ
กูว่าเอาแล้วมันมันคุกๆอยู่กับแมงเมาเนาะ
อ่ะ เขา
เต็มกะละมังอ้อยต่อยเนาะทั้งแมงอันนี้ทั้งแมงเมาเนาะเท่แมงไก่กิน
อืม
อ่ะ
เบิดแล้วแหละ
เอา
เนี่ย
คนละรูปแบบ
แมงเมาก็กินได้แมงเมาแซ่บ
คนละรูปแบบ ตั้งที
แปลว่ากูเทเงินที่มัน
เฮา บ่เข้าใจวิธีสิกินว่าสิกินแบบใดเย็น
หลายพันตัวนี่
บัวบ้านเฮาแปลกนะ
จังได๋ บักหมุน
บ่นิยมกินแมงมัน
บักหมุนมันคือเว้า
ทีมงานก็กำลังจะได้ทีนะครับ ทีมงานนะเนี่ย
คือ
ตลาดนะ
มา
ก็ก๊อป
คือไอ้
เพราะพญาลากับผ่านมาแล้วแต่ว่า
ต้มไก่ครับเหลืออีกเยอะเลยแต่ไม่มีคนกินนะพี่น้องนะ
กำลังเทีย มันมีจุดหลุยไป
มีคนกินอยู่
มีคนกินอยู่นี่เหรอ
นี่ไง
เหลืออีกเยอะ ยังไม่อิ่มนะ
แซ่บคือหยังนี่ แม่นบ่พี่น้องกัน
ทีมงาน
เออ
ทั้งหน้าที่สามทั้งผู้นั้นผู้นี้เห็นบ่
ตอนนี้กำลังได้ที่แล้ว
เออนั่นล่ะ เออ
หนหวยกันแล้วครับ
เว้าตะเลียง
นั่นล่ะ
เว้าตะเลียงธุรกิจแล้ว
คือ บ่ได้เว้าเรื่องธุรกิจเว้าเรื่องกัน
เรื่องธุรกิจแล้วนะครับ
ก่อนไม่กวน
คันเฮาอั่น
เออ
เลยจะนั่งไว้ใจแล้วเออ
ถามว่าไอ้ ถามว่าไอ้พี่น้อง
หลวงพ่อคนหวยแล้วนะ
เออ
คันถามว่าพี่น้องนี่เฮาฮักกันบ่
ห้างแล้ว
เออฮักกันล่ะเนาะ
นู่นประธานหลวงพ่อมาเอาเด้
เพียงแต่ว่าตอน ตอนเว้า
อ
ตอนเว้าบางที่ก็คือจังงัน
เออ หลวงพ่อ
ก็สั่งกัน
นู่นประธานน่ะ
บ่ถือกัน
แต่ก็หากันคือเก่าใจเลยกันนะ
เอ
เลิกๆกันฮักกัน
เป็นที่เครียดกันก็ฮักคือเก่า
อ
เออ
อืม
เพราะว่าบ่มีผู้ใดสู้น้องเขาได้คือเก่าละ
ฮักคือเก่า เออ
เออ
เออเลือด
สัตว์บัดใดมา
ใ
เนี่ย
ตีน้องกูกูก็ตี
จ เออ
ตีบักมันว่าตีน้องกูล่ะกูบ่ตีน้องกูดอก
เอ อ
นะ
เออ
เออ
ซ้ำหลวงพ่อเห็นขาเขาหลวงพ่อผมว่าได้
เออนั่นล่ะ นั่นล่ะคือ
เออ
จังได๋เฮาฮักกันเพียงแต่ว่าการแสดงออกมันคนละอย่างกัน
เนอะแต่ว่า ตัว อื
ตอนเดียวมันอาจสิ
ซื่อ
ม
บ่แม่น
ๆเออ แต่ว่ากูฮักน้องกูนี่แต่ว่ากูปากหมาซื่อ
เฮา เสื่องกัน
อืม เออ
กูฮักน้องกูคือเก่าล่ะ
เขาก็เลยเขาก็เลยบ่ฮักเขา
เอ
เฮ้ยเขาอาจสิฮักก็ได้ก็สิฮักอยู่แล้วเลือดเนี่ย
อ
บ่แม่นว่า
เขี้ยไก่เนี่ย
เขาเข้าใจดิน้องกูเข้าใจดิล่ะ
ฮัก เออ
ฮะ คนบางคนเขาจะดังไว้ใส่ดอก
น้องกูโอเคเบิดทุกคนอยู่ เออถ้าลางคนอันอันครอบครัวอื่นเนี่ยบ่ฮู้จักแต่ว่าครอบครัวกูน่ะ
ดัง
เออ
น้องกู
คนบางคนเขาจะดังไว้ใส่
เคเหรอเนี่ยนะ
เออ
ดอกเนี่ย
แต่มันบ่ดังเดี๋ยวสิดังไป <laughs> มันติดเชื้อ
แม่น แม่นแม่นกูสิปากหมาปานใดน้องกูก็เข้าใจกูเบิดล่ะ
โอ้
เดี๋ยวบ่เข้าใจเดี๋ยวเขาสิเจียจุดเจียไฟมัน
น่ะ อ่ะ
ลุก
เออ
แม่น
ลุกเป็นไฟ
อ่ะ
แต่ว่าครอบครัวอื่นแหละแต่
หลวงพ่อจะหมุนหวยนะทีหลังอ่ะโอ้ยเนาะหลวงพ่อว่าไทยนะ
แม่นกูปากหมาปานใดน้องกูก็เข้าใจกูเบิดล่ะ
โอ้ ย จะอยู่กับหมอลำก็หลวงพ่อก็หมุนหวยแล้วนะเออ
ครอบครัวกูครอบครัวสุขสันต์เนาะ
โอ้
เอ้ยบ่ได้ซีเรียสดอกสบายสบายแต่แต่พูดถึงบ้านนั้นก็สบายเลย
สบายสบาย อืม
โอ้ยเป็นเป็นข่อยแม่นให้ไปเฮ็ดงานกรุงเทพซุมื้อนี้ฝันโลกบ่ไป
เอาเอา
โอ้ย
อ่ะ
เอา
จ้างกูไปเด้อ
ค่าเช่าก็บ่ได้เช่านะ
แม่น
เออ สี่ก็
บ่ได้เสีย
บ่ได้เช่า
บ่ได้เสียเงิน มาตรฐานแต่ว่า มาตรฐาน บ่ได้เสียเงินเนี่ยก็มามาตรฐานนั่นน่ะ
อ่ะ ปลาคอใหญ่มีแต่ตัวทำ
<laughs> ฝนตกมาได้เลยเป็นว่าปลาคอยใหญ่ปลาแข็งบืนหากันเลย
แม่ แม่น
<laughs> ขนาด
ปลาด้วย ปลาตัว
ขนาดอยู่ไกลมาได้ก็บืนหากันปลาคอใหญ่กับปลาคอแข็ง <laughs> ปลาแข็งใหญ่กับปลาคอใหญ่มันถือกันเด้
ฮะ ฮะ ปลาโดยตัวบักนี่ข้างเดียว
อืม
ปลาโด
มึงเนี่ยเราไปดูนะ
โอ้ กิน
ว่าตรงๆโลด อัน
เจ็ดกับน้องเมียสองคนหนักกว่าปลาโด
บ่คือคนนั่น
แต่โอ้สมานเอาเห็ดสมเป็นแซ่บเลย
คนสมัยก่อนนี่
เห็ดเป็นก็เก่าล่ะ
น้องอ้ายนี่
มันบ่ใช่
มันศักดิ์สิทธิ์ทาง บ่ไปคนละเทียบบัดสุดท้ายก็ ก็เอากันคือเก่าล่ะก็ไปดูแลกันคือเก่าล่ะบ่สุดท้ายล่ะ
ถ้ามันเข้า
คนอีสานเขาเป็นซั่นเด้
ถ้าเข้าใจกันมันบ่มีปัญหา
บ่มันบ่เข้าใจกันกะต่างแต่ว่าฮอดยามเดือดร้อนมามันเบิ่งกันคือเก่าล่ะ
มันที่เมืองไผมันว่าสิบ่เมืองพี่น้อง
ไอ้
แต่มันมีในซุมื้อนี่
แม่นคนสมัยใหม่นี่แม่นอยู่
เออขนาดแม่แท้ๆพ่อแท้ๆนี่มันยังบ่เอาเด้
เออ
เออ
แต่ว่าคนสมัยก่อน
ปัญหาเกิดได้แนว
บ่เป็นซั่นเด้คนสมัยก่อนบ่เป็นซั่น
วันนั้นปัญหาเกิดแล้วเลี้ยงมันแล้วมันไปสุขสบายอยู่กับเดียว
บ่บ่บ่
แม่นบ่
ยังสิ
หลายเด้
บ่สมัยซุมื้อนี่
บ่เมืองพ่อบ่เมืองแม่
คือคือไอ้พ่อแม่บ่ได้เลี้ยง
อืม
แล้วก็ไปอั่น
เออ
ให้พี่เลี้ยงเลี้ยงมันบ่ได้มีความผูกพันมาก
คืออันห่วง กับแม่อีเอียดเนี่ย
ลองสังเกตเด้อไปเนสลี่
อืม
โอ้ยตะกี้นี่
เอาอันได้กิน
โอ้ยเป็นเล็ก
เนาะ
นมแม่
น้อยเนาะ แค่บางครั้งมันเนี่ย
แต่แซ่บดิ
เอา
แมงอีอีดแมงอีง่ำแมงกะเตา
อัน
เนี่
ร่วมกัน
บ่บ่บ่
ย
ฮวก
ตะกี้
ฮวกเขียดอีหน้าฮวกกบมี
อันถามตรงๆเลย
บ่มียาฆ่าหญ้าเด้อ
หมดนะ
เราไปซื้อเบิ่งก็ได้
ฮวกเขียดโม่
เนี่ยกันเด้อกินแล้ว
จักเปอร์เซ็นต์
ยกเขาออกเนี่ย
คนไทยเนี่ย
โว้ยไปจกไปหลายเอาไว้เดี๋ยวกูจะเอาไว้ให้หมาไป
ยกออก